บอกเขาจะรออยู่ริมถนน อ๋อนู่นไง หมูเอาขึ้นรถก่อนนะแล้วก็วัดอะไรไม่ต้องรีบ ต้องเอาไปกล้าค่ะ ถึงว่าสยามนครที่2 458 954 458 954 22อาการเบื้องต้นมีไงบ้างครับที่จะไปโรงพยาบาลที่
เจ็บหน้าอก
เจ็บตั้งแต่ช่วงกี่โมงครับ
ประมาณ4 ทุ่มนี่แหละค่ะ
ทุ่ม แต่เมื่อช่วงเย็นไม่มีประสบอุบัติเหตุไม่มีกระแทกไม่มีอะไรอยู่ดีก็มีการเจ็บหน้าอก
เกิดอุบัติเหตุ
เมื่อไหร่ครับ
เมื่อตอน4 ทุ่มนะคะล้มค่ะ
ล้มที่ไหนครับล้มในบ้าน
ล้มอยู่หน้าห้องน้ำนั่นค่ะลื่นล้มค่ะ
แล้วก็
เลือดกำเดาไหลด้วยเนาะ ค่ะ
มีการล้มตั้งแต่ประมาณ4 ทุ่มนะครับแล้วก็ที่โทรแจ้งคือมีการเจ็บหน้าอก
ค่ะ
เออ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 
อยู่ซื่อ ขอบคุณหลายๆไอ้กอง
แชทดี
คนเจ็บ คุณ
แม่นครับ
เดี๋ยวฟังผมเวลาหายใจเข้าเนี่ยเจ็บหน้าอกไหมเจ็บแบบไหนเจ็บแบบจุกหรือแป๊บ
จุกแบบแน่นเลยครับ
มันแน่นใช่ไหมเวลาหายใจออกแน่นไหม แน่นนะ
ยังครับ
ระหว่างซ้ายกับขวาเนี่ยเจ็บข้างไหนมากกว่ากันหรือว่าเจ็บบริเวณกลางหน้าอกเลยขวามากกว่านะ
ครับผม
แต่ตอนที่ล้มไปเนี่ยจำเหตุการณ์ได้ไหม จำเหตุการณ์ได้หมดไหมที่ล้มเพราะอะไรตื่นมาเนี่ยเราจำเหตุการณ์ได้หมดไหม
บีพีตัวบนสูงเลยนะ
จำไม่ได้ครับ
จำเหตุการณ์ไม่ได้นะแต่รู้ว่าล้มใช่ไหม
ครับ
และหลังจากล้มเนี่ยมีอาการเจ็บหน้าอกยังหรือว่าเพิ่งมาเป็นทีหลัง
เลือดออกเลย
มีอาการเลือดออกนะแต่ว่าตอนนั้นเจ็บหน้าอกไหมตอนที่ล้มไปครั้งแรกอ่ะ
เจ็บครับ
เจ็บเลยนะ
แน่นๆเลย
โอเคนั้นเบื้องต้นเอาไปพระนั่งเกล้าก่อนนะครับใกล้เคียง หรือจะไปบางใหญ่
ใกล้ๆก่อน
ไปพระนั่งเกล้าเลย
ไปพระนั่งเกล้าบางใหญ่รับเคสหนักไว้
เออ
ยัดเอง
ไม่นอนเลย
นอนอยู่ซื่อ
โอ้เจ็บเลยเรียก
ฮะ
เจ็บก็ยัง
โอ้ก็กำลังไปโรงพยาบาลนี่ล่ะ
เจ้าของไปแล้วมองอยู่บ่
ก็ไปอยู่นี่เด็ก
ใส่
พี่อยู่เฉย
อยู่ซื่อ
ว่า
สยามตอนที่2 458 965 458 965 10 นพ59
ผมระวัง68เขาตามเป็น ก่อนครับ ตำรวจสพถึงนาฬิกานวนคร23 06